เป็นเป็นที่อะไรครับ ฮะ นี่ครับนั่งมึงนั่งไหนนะมึงนั่งภาคมวยมึงแซวเข้ามาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะวันนี้แหละ มึง
เฮ้ยไอ้กอตี้
ทำไม่ดีนะ
เอฟ ซี จีหอย อันนี้ครับ
มี มีพีสเต็ปไปด้วย
อันนี้เป็นอ่า TikToker กำแพงเพชรใช่ไหม
โด่ง
นครสวรรค์นครสวรรค์
โด่งดังมาจากการ
โดดบ่อขี้
ใช่ครับผม
โด่งดังจากโดดบ่อขี้ถ้าครบหนึ่งหมื่นไลค์ผมจะโดดบ่อขี้
มันจบไปแล้ว
เอาจบไปแล้วโอเคส่วนยูทูบเบอร์อาร์นั้นเป็นต้องเรียกว่า TikToker นะครับผมเป็นดาวดังภาคใต้นะครับผม
ครับผมก็ ถ้าใครอาจจะคุ้นหน้าครับพี่เบียร์ก็อิงนะผมนี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
อ่า เจ้าดิเจ้าดิเจ้าดิ
นี่ ชอบทำคลิป อะไรวะโอ๊ะเอ๊ะทำไปเรื่อยอ่ะ
ทำไปเรื่อย
ทำไป
ดูเป็นตัวอย่างได้ครับผม
วันนี้บอกจะมาตบกิกกี้นะอ่ะ
ตั้งกายข้างมังหน้า หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมยินดีสู่ Mister Fight on Tour สงขลาครับขอบคุณสปอนเซอร์พีทีแมนตอนเล็กเซนซีรีส์ครับผม โอเคอ่ะอันนี้เป็นหนึ่งในคู่เอกของเราครับของค่ำคืนนี้ครับผมอ่ะนี่ก็เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นอ่ะชื่ออะไรครับพี่
เบียร์ก็ทิ้งครับผม
เบียร์ก้อนเองอ่ะ หลายคนอาจจะเคยเห็นเขาในคลิปนะครับผมอ่ะ โอเคอ่ะแล้วทำไมถึงอยากเจอครับผม
ความฝันวัยเด็กของผมผมอยากเป็นไอ้มดแดงครับแล้ววันนี้ผมจะมาตบกี้กี้ให้ดูครับผม
นี่ กีกี้ที่แปลว่าพวกไอ้พวกตัว ตัวกระจอกในในการ์ตูนใช่ไหม
ไม่ตัวกระจอกในแก๊งคาเมนไรเดอร์
<laughs> โอ้โหมันพูดอย่างนี้ยิ้มเลยคุณว่าไงครับคุณกาเป้
อ่าถ้าคาเมนไรเดอร์ไม่แปลงร่างก็โดนกิกกี้จบตบก็มีเหมือนกัน
เอ้ย
แม่คิดกันพูดมาจากบ้านเลยแต่ละคนอ่ะ
หนึ่งยกสิบนาทีนะคู่นี้
เอ้ยใจเย็นๆนะ
กูให้ต่อยกันได้หายบ้าเลย
กติกามวยสากลนะคู่นี้ขอเดือดๆนะให้กรรมการแบบร้อนๆหน่อยรอบไปแล้วคุณขอเจอกับภูเก็ตจะไม่เอาใช่ไหม
เออ
หนีครับหนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอบนี้หนี
ก๊อฟไอ้เขาพูดอย่างนี้ได้ไง
รอบที่แล้วหนีไปภูเก็ตขอเจอไม่เอาแต่รอบนี้มาสงขลาบ้านคุณเขาหนีไม่ได้ใช่ไหม
นอนที่นี่แหละน้อง
อ่า
ไอ้รอบไอ้รอบที่แล้วอ่ะไอ้คนที่สัตหีบมันก็พูดแบบนี้แหละ
นี่
เฮ้ย
มาโอเค
ไปนอนที่ค่ายมวยมิสเตอร์ไฟต่อ
โอเค สากลเหลือสามนี้ครับฝากกรรมการตรงนี้ครับผม
อันนี้ยังไม่ใช่คู่สุดท้ายนะครับผม
อ่ะขอเสียงคุยครับผม
เป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่นะครับผม
ขอเสียงนะครับขอเสียงนะครับมา
ใครเชียร์ก๊อปปี้ขอเสียงหน่อยโอ้ใครเชียร์พี่เบียร์ขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ยเสียงเชียร์คนว่ะ
โอ้ตายแล้ว
แม่มันมันภาคมวยกวนตีนตั้งแต่หัวข้ามแล้วไง
ไม่กอด
คนหมั่นไส้ไง
ก้มต่ำไม่หมุนตัวไม่ฟาด
เฮียทำไมไม่ดูมาแต่งเป็นตัวอย่างมาเวลาพากย์พี่สอนอยู่ประจำเลยนะเว้ย
กติการู้กันอยู่แล้ว
มันก็เย็ดแม่เมื่อคืนน่ะ
ชกกันเต็มที่ทำมุมได้
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม
เอาไว้เอาไว้โอ้ยน่าดูน่าดูน่าดู ภาคใต้กับเหนือตอนล่างนะครับ
เดือดเดือดเดือดหน่อย
ออกเลยออกออก
นี่ไงจุ๊บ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 
เฮ้ย
ออกให้เลยออก
โอ้พี่เบียร์ยืนนิ่งเลยครับ โอ้ย โอ้ย เอาละครับเฮ้ยพี่เบียร์มีเรื่องครับ
ออกออก
โอ้ย
ลองศอกลองศอก
โอ้โหหนึ่งทีก๊อปปี้จะแก้นะครับเกมนี้ปกติก๊อปปี้เป็นมวยบู๊นะครับงานนี้มาเล่นเชิงครับผม
เฮ้ยไม่ค่อย
เอาเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว
มาลง
ออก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 สู้ ออกมัด
ดูงานดูงาน
เห็นเห็นเห็นก๊อฟเห็นก๊อฟก้มนี่พี่เบียร์งัดขึ้นมาเลยนะครับ
อย่าก้มต่ำอย่าก้มต่ำไป
เอาเว้ยเอาเว้ยมวยบู๊กับมวยเชิงนะครับ มวยบู๊กับมวยเชิง
อย่าก้มอย่าก้มหยุดหยุดหยุด
ออกนานออกนานออกนานหน่อยเป้
ไม่ก้มต่ำนะ ไป
เอาละครับผมพี่เบียร์ใช้ความกดดันก๊อปปี้นะครับ จากที่ก๊อปปี้เป็นมวยบู๊มาตลอดนะครับผมบังคับให้ก๊อปปี้ต้องบู๊นะ
อย่าไปยืนแรกอย่าไปยืนแรก
บอกแล้วให้ดู ก๊อปปี้ งานนี้ก๊อปปี้ก็ไม่ยอมครับรู้ว่าตัวเอง ต่อยไม่ค่อยแบบ นะครับแรกครับก๊อปปี้ชวนทะเลาะนะครับผมพี่เบียร์ก็ตอบสนองให้อย่างดีนะครับ มดแดงวีหนึ่งปะทะใจช็อกเกอร์ เอาแล้วครับเริ่ม
เอาให้หมดครับหมดครับ
เริ่มหายใจแรงครับเริ่มหายใจแรง
เอาอาวุธหนุ่มป่าเป็นหนุ่มป่าสิบกว่าปีครับ
ฝั่งพี่เบียร์เริ่มหายใจแรงครับ
เอาได้ความหนุ่มหมด
โอ้โห โอ้ยเล่ เอาเรื่องอยู่ครับ โอ้ย ไอ้ไม่มีคุยกันไม่มีคุยกันผมอยากดูมวย โอ้ย เอานะครับผมฝั่งพี่เบียร์ก็ชวนทะเลาะตลอดเวลานะครับ
ตบตรงข้างกาดนะครับ
พี่เบียร์เต้นเอ้ยก้มลงมานอนตรงนี้พี่ลงมานอนตรงนี้พี่
มองยันหนีน้อง
เอ้ย
เอาดีๆเอาดีๆ
เอ้ย ติดตลกเหรอติดตลกเหรอติดตลกเหรอเอ้ยพี่ชวนทะเลาะไม่อยู่ครับพี่เบียร์ก็ชวนทะเลาะเอ้ยเอ้ย ชวนทะเลาะไม่อยู่ครับ
ไปไปเหลืองไปเหลืองไปเหลืองนี่ไปเหลือง ไปเหลือง
บอลชาตรีแจกใบเหลืองครับ
สิบวิสิบวิสิบวิ
สิบวิเอาเลยสิบวิเก้า
สิบ เก้า
แปดเจ็ดหก
หก
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่ง
เดี๋ยวหน่อยเลย โอ้โห ไอ้มดแดงกับตัวกิกกี้ครับผมเมื่อกี้
เฮ้ยกอดกันไหมเฮ้ยเห็นเลือดด้วยเห็นเลือดด้วย
ใครไปสักร้านนี้อย่าไปกวนตีนนะ
ไอ้กอล์ฟแม่งขิง
หญิงนี่เอกสารเอาไป
ไอ้ปากแตกเหมือนใครเลยวะ
เฮ้ย คุณนี่เก็บครับ
เฮ้ยไม่มีไม่มี
ขอร้อง
ไม่มีไม่มี
อันนี้
ขอโทษขอโพยครับผมขอโทษขอโพยกันครับผม
น้องสวยงามสวยงาม
นี่ครับก็พี่เบียร์กันเองก็บอกว่าเขาต่อยครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะใช่ก็บอกอยากเจอก๊อปปี้ในการ
โอ้
ในการจบการชกมวยสตรีนะผมก็อยากทำคลิปเฮฮาแล้วก็ดันน้องๆในที่หาดใหญ่นะขึ้นมา ขึ้นมาแทนนะผมตอนนี้ก็จะถือว่าเป็นคนแรกๆนะที่ทำมวยสตรีในหาดใหญ่นะพี่เบียร์นะผมก็งั้นก็ขอเสียงตบมือให้พี่เบียร์นะผม
อ่า ลองไปดูติดตามช่องพี่เขาได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเราสามารถสร้างรายได้อะไรกันได้มากมายนะครับอย่างพี่เบียร์เขาเป็นตัวอย่างของภาคใต้เช่นกันนะครับผม
โอเคอ่ะ
ใครที่พยายามทำเฟซบุ๊กอะไรอยู่ก็ไปดูพี่เขาเป็นตัวอย่างได้ครับ
ก็ขอเสียงตบมือทั้งสองคนนะผม
ขอเสียงตบมือด้วยครับ ขอบคุณพี่เบียร์ขอบคุณก๊อปปี้นะครับผม
บอกหน้าอย่างเดียวไม่บอกท้องเลยพอต่อยท้องปุ๊บต่อยไม่เข้าเลย
มาเรามาดู การทะเลาะวิวาทของเด็กสงขลากันดีกว่า
ต่อยท้อง